ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของชาวลัคนาและราศีกรกฎนะในครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะเป็นเป็นดวงรายปักนะรายสองอาทิตย์นะจ๊ะดวงครึ่งเดือนนั่นเองนะคะปกติแล้วไม่ได้ทำคลิปดวงรายปักนะจะเป็นดวงรายเดือนแต่เนื่องจากทำคลิปไม่ทันนะวันนี้วันที่อัดคลิปปาไปวันที่สิบสามแล้วนะจ๊ะนะ <laughs> ปาอะไรเอ่ยนะจ๊ะปาไปวันที่สิบสามก็ไปแล้วนะคะอ่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ในหลวงรเก้านะคะอืมก็ระลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ท่านนะคะอ่าวันที่สิบสามเนาะอ่า นะดวงของคุณชาวราศีกรกฎในครึ่งเดือนหลังนะคะ สิบห้ากรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาคือชาวลัคนาและราศีกรกฎนะถ้าคุณคือคนกรกฎคุณดูคลิปนี้ได้นะแต่อาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะ ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะตามสโลแกนช่องเลยนะคะอ่านะอย่ามุ่งเรื่องโชคลาภมากนะชาวกรกฎทำมาหากินด้วยนะจ๊ะ <laughs> บางคนนะมาดูแล้วก็ตัวเลขไม่เข้า มาพิมพ์ว่าแม่หมออ่ะตัวตัวเลขเข้าก็มีเยอะแยะนะอันนี้ก็คือเลขหน้าไพ่นะทุกคน นะอย่าซีเรียสมีเลขหน้าไพ่ก็บอกไปตามเลขหน้าไพ่นะอาชาวกรกฎดวงของคุณในครึ่งเดือนหลังตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะอ่าเป็นต้นไปเนี่ยดวงชะตาของคุณเป็นยังไงนะชาวกรกฎนะแบบแรกของคุณค่ะ ได้ไพ่พระค่ะเขาบอกใจร่มๆทำบุญหน่อยนะจ๊ะชาวกรกฎนะอ่าชาวกรกฎเป็นแม่พระนิดนึงนะครึ่งเดือนหลังนี่นะคะ อ่าใบที่สองของชาวราศีกรกฎจ้านะ The Strength นะเขาบอกว่าใจเย็นๆนิดนึงเนี่ยเป็นไพ่ของการปลอบประโลม ปลอบให้ใจเย็นนะชาวกรกฎช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างหัวร้อนนะนะ คุณจะสามารถจัดการได้ดีนะถ้าคุณใช้สติและใช้ธรรมะเข้าข่มนะไม่ว่าราชสีห์นะจะมาป้วนเปี้ยนกวนใจคุณอะนะให้ใช้สติสัมปชัญญะเข้าเข้าข่มนะเข้าข่มจิตใจตัวเองนะข่มจิตใจผู้อื่นพูดคุยด้วยเหตุและผลนะคุณจะสามารถสยบ ราชสีห์ที่ดุร้ายได้ด้วยคำพูดของคุณนะคะอ่า ใบที่สามของชาวราศีกรกฎจะโอ้โหราชาโชคค่ะ นะไพ่ราชาเหรียญนะอันนี้อยู่ในตำแหน่งหัวเจ้าชะตาเป็นตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่ นะ ใครจะเสี่ยงโชคอายุคุณพ่อคุณแม่ค่ะอายุถ้าถ้าพ่อแม่ใครไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านค่ะนะคะหรือไม่หรอกคุณอาจจะได้รับมรดกหรือการเงินก้อนโตจากคุณพ่อคุณแม่คุณพี่นะคนที่อยู่เหนือกว่าคุณอาจจะเป็นคุณผัวก็ได้ <laughs> คุณผัวคุณเมียก็ได้ที่อยู่เหนือกว่าคุณนะมีอำนาจมี power ในการเงินนะคุณจะได้รับจากเขาหรือเธอคนนั้นนะอ่าหรืออาจจะเป็นแฟนก็ได้นะเออคนที่มี power เหนือกว่าคุณค่ะ power ทางการเงินนะนะอ่ามีปัญหาอะไรปรึกษาอ่าขึ้นไพ่เพศชายนะ คนที่จะช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณได้คือคนเพศชาย นะอ่าตำแหน่งคนรักคู่ครองได้ไพ่คู่รักเลยนะเพราะฉะนั้นอ่าใบนี้คืออ่าผู้ชายเพศชายจะช่วยคุณนะคนที่เข้ามาดูนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชาย คนต่างเพศ นะคนต่างเพศคู่คุณจะจะช่วยเหลือคุณหรือถ้ามีเพศที่สาม คนที่ชอบเพศเดียวกันเพศ เดียวกันกับคุณนั่นแหละเขาช่วยคุณอ่ะคือพูดง่ายๆคือคู่คุณจะช่วยคุณค่ะ นะไม่ว่าคู่หรือคนคุยนะคุณอาจจะได้เงินจาก คนคู่หรือคนคุยของคุณนะชาวกรกฎนะอดีตที่ผ่านมาของชาวกรกฎล่ะ อ่าได้ไพ่ The Temperance นะจ๊ะนะไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงปรับตัวนะชาวกรกฎเนี่ยเขาจะเหมือน เขาจะเหมือนอะไรสายน้ำอ่าเหมือนน้ำอ่ะนะพอไปอยู่ในแจกันก็จะเป็นรูปแบบเดียวกับแจกันนะถ้า ไปอยู่ในขวดก็จะอยู่ในรูปแบบของขวดนะในโอ่งก็อยู่นะเหมือนน้ำอะค่ะปรับตัวเข้าสถานการณ์ได้นะมีการปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนความคิดบางคนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแฟนนะเปลี่ยนแฟนเพราะว่าถ้าไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ <laughs> นะมุกเก่ามากนะคะอ่า อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นล่ะเร็วๆนี้เลยนะ สี่ไม้เท้าค่ะการแต่งงานการมี งานมงคลบางคนก็แต่งงานไปแล้วนะแต่งงานไปแล้วหมายถึงคุณจะได้บ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่นะนะและอาจจะทำบุญบ้านนะมีงานมงคลเกิดขึ้นในบ้านคุณนะคะนะคะ อ่าความคิดภายในใจของชาวกรกฎ แปดเหรียญชาวกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ขยันใช้ได้อยู่นะนะเป็นคนที่ขยันใช้ได้ขยันในเรื่องของการงานขยันเรื่องของการหาเงินนะหาเงินได้ตัวตัวเองบางทีชาวกรกฎไปหาเงินคนอื่น <laughs> หาเงินคนอื่นเพราะอะไรหาเงินจากแฟนนะหาเงินจากคนคุยนะมีเปล่านะระวังนะ เออ นะคนคุยดูด้วยว่าไปคุณอย่าไปคุยกับแฟนคนอื่นเขาล่ะนะตำแหน่งบ้านล่ะกรกฎนี้ตำแหน่งบ้านไม่ค่อยได้อยู่บ้านไพ่สามเหรียญบางคนไปทำงานอยู่เมืองนอก บางคนอยู่เมืองไทยแต่คิดจะเดินทางไปเมืองนอก เมืองนอกเมืองนาไปหา นะตอนนี้ศึกษาดีๆหน่อยนะใครจะไปประเทศอะไรเนี่ยบางประเทศก็มีเรื่องของภาวะสงครามนะ บางประเทศมี เรื่องของภาวะ ภัยพิบัตินะดูประเทศให้ดีนะบางประเทศก็มีการตรวจเข้มในเรื่องของตมนะคะ อืม อ่าใบที่เก้าเนี่ย เห็นไหมใบที่เก้าห้าถ้วยเห็นไหมมันติดกับไพ่บ้านนี่ใครจะไปอ่ะเห็นไหมยังไม่สมหวังเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยใครจะเดินทางไปต่างประเทศยังไม่สมหวังนะเนี่ยเนี่ย ผิดหวังเนี่ยเห็นไหมถ้วยล้มก็คือ นะหรือใครจะคบชาวต่างชาติ ใครจะคบชาวต่างชาติดูให้ดีนะถ้าต่างชาติใน ในแอปฟ้าเนี่ยใน Facebook เนี่ย นะดูดีๆว่าตัวจริงตัวปลอมเพราะส่วนมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปลอม จริงนะปลอมจริงปลอมจริงๆ <laughs> นะอ่าใบที่สิบนะจ๊ะใบที่สิบไพ่อนาคตอันไกล นะอ่าเขาบอกรอเวลาหน่อยห้าถ้วยเมื่อกี้นะไม่ค่อยสมหวัง บางคนก็นะบางคนก็ผิดใจกับ แฟนหรือผิดใจกับกิ๊กแต่นี่ชาวกรกฎ นะ มีเกณฑ์จะได้ฉลองหรือไม่หรอกบางคนก็ฉลองทุกวันอยู่แล้วทุกสุดสัปดาห์อยู่แล้วชอบไปดื่มไปดิ้งนะฮะชาวกรกฎที่ชอบดื่มชอบดิ้งมีไหมนะรวมตัวกับเพื่อนได้ไปดื่มไปดิ้งกันแต่ใครที่หวังเรื่องไปต่างประเทศอ่ะ จะมีการหยุดชะงักนิดนึงนะก็ให้วางแผนใหม่อนาคตอันไกลนะใบนี้อยู่ในอนาคตอันไกลคุณจะได้ไปค่ะ อ่า ไพ่ตำแหน่ง ไพ่ขยายคู่ครองคนรักจ้า สี่เหรียญนะฮะเออระวังคุณจะเจอคน อุจจาระเหนียวนะเอออุจจาระเหนียวก็คือขี้เหนียวนั่นเองนะจ๊ะเออเดี๋ยวมันจะไม่สุภาพนะฮะอ่าเรื่องของความรักเนี่ย เรื่องของความรักเนี่ยบางคนมี มีแฟนหรือมี กิ๊กนะฮะอ่าบางคนก็อุจจาระเหนียวแต่ว่าเขาเอ่อตัวตนเขาได้เขาได้นี่ราชาโชคอืมเงินเขาเยอะแหละแต่ว่า คุยเอ่อ คุยดีๆนะคุยดีๆคุณมีเกณฑ์จะได้นะแต่กว่าจะได้ก็คิดหนักอยู่นะอืมนะหรือคนรักคุณคิดเรื่องเงินนะคุณจะไปขอเงินเขาบ่อยนะโดยเฉพาะใครที่มีแฟนต่างชาติอ่ะอย่าไปขอเงินเขาบ่อย ขอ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 เจอหน้าก็ขออ่าเขามองผู้หญิงไทยว่าเป็นคนที่ขอนะอ่าฝรั่งบางคนนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นนะชาวกรกฎนะคะไม่ว่าแฟนไทยหรือแฟนต่างชาตินั่นแหละอย่า เอ่อคุยคุยกันปุ๊บขอเงินเขาจะมองเราไม่ค่อยดีเนาะอืมนะอ่าสุดท้ายแล้วไพ่ของ เอ่อขยายการงานการเงินนะใบที่สิบสองอืมสิบดาบ สิบดาบบางคน จบจากงานจบจากงานเก่าออกงานนะเนี่ยเออมันเป็นไพ่ของการออกงานก็ได้ก็เลยคิดอยากจะไปทำงานต่างประเทศใช่ไหม นะอ่าบางคนเอาให้มีวี่แววว่าจะได้งานก่อนนะค่อยออกจากงานนะคะอ่าเพราะฉะนั้นชาวกรกฎมีเกณฑ์การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะอืมแต่การเงินของคุณเนี่ยจะดีมากนะชาวกรกฎนะคะ อ้าว โอเคในเรื่องของสุขภาพชาวกรกฎไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะอ่าปัญหาอาจจะอยู่ในอดีตนะแขนขานะการทรงตัวนะอ่าแต่ปัจจุบันไม่มีอะไรมากนะเออตรวจมดลูกสักนิดนึงก็ดีนะคะมะเร็งปากมดลูกสักนิดนึงนะ อ่าใครที่เป็นเพศหญิงนะถ้าเพศเพศชายก็ ต่อมลูกหมากนะคะอ่า สีเสริมดวงของคุณได้แก่สีแดงสีส้มนะจ๊ะขาวแดงส้มขาวนะคะ และก็เขียวเพราะเขียวได้เงินค่ะเขียวเขียวเหนียวซับค่ะนะคะเลขหน้าไพ่ของคุณ นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะก็ห้าสี่สอง นะคะห้าศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์สี่ แปดสาม ห้าสามนะคะโอเคขอบคุณชาวราศี กรกฎลัคนากรกฎนะที่เข้ามาฟังนะที่เข้ามาฟังที่เข้ามาชมนะขอให้ทุกท่านมีโชคดีนะ มีโชคดีใน ครึ่งเดือนหลังของตุลาคมนี้นะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าในเดือนพฤศจิกายนนะใกล้เข้าไปแล้วนะใกล้เข้ามาแล้วนะใครที่จะเดินทางกลับบ้านในช่วงปีใหม่เริ่มเก็บเงินไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเนาะอ่านะจะไปหวังโชคลาภอย่างเดียวไม่ได้นะขยันทำมาหากินด้วยนะขอบคุณชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอืมใครอยากดูดวงส่วนตัว แอด ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะเดี๋ยวพี่นาจะวางช่องทางการติดต่อไว้นะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ